สวัสดีครับ ถ้าอยากขายรถได้ราคาดีกว่า ถ้าอยากซื้อรถได้สภาพสวยกว่า Search C A R R O Carro เว็บไซต์ซื้อขายรถยนต์มือสองครับ แต่ถ้าพูดถึงรถในกลุ่ม D Segment เนี่ย ต้องบอกว่ารถวันนี้ที่ผมเอามารีวิว มันเป็นรถที่หลายคนให้ความสนใจครับ ด้วยสมรรถนะด้วยราคาณตอนนี้ และอีกอย่างหนึ่งมันเป็นรถในค่ายตลาด แต่แค่เป็นค่ายรองเท่านั้นเอง มาพบกับ Nissan Teana J สามสิบสอง ครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณคุณอิทธิพลที่เป็นสมาชิกของทางช่อง และกรุณาเอารถคันนี้มาให้ผมรีวิวครับ Teana หรือว่า Maxima เป็นรถในกลุ่ม Mid size Car หรือว่า D Segment ของทางค่าย Nissan ในบ้านเราต้องบอกว่ารถรุ่นนี้ถือว่าเป็นรถเรือธงนะครับ เป็นรถตัวท็อปที่สุดของค่าย จนถึงณปัจจุบันเนี่ยมันมีมาแล้วทั้งหมด สี่ gen gen ที่ หนึ่ง J สามสิบเอ็ด ในปี สองพันสาม gen ที่ สอง J สามสิบสอง ในปี สองพันแปด gen ที่ สาม L สามสิบสาม ในปี สองพันสิบสาม และ gen ที่ สี่ L สามสิบสี่ ในปี สองพันยี่สิบ และเป็นที่น่าเสียดายที่ทางนิสสันตัดสินใจไม่เอาเข้ามาผลิตหรือว่าจำหน่ายในบ้านเราแล้วนะครับ รวมไปถึง Nissan Sylphy แล้วก็ Nissan X-Trail ด้วย ตั้งแต่ หนึ่ง กันยาปี สองพันยี่สิบ นะ ทางนิสสันมีประสบการณ์จากสมัยก่อน ในช่วงที่เอาเซลฟี่ เอาซันนี่ เอาบลูเบิร์ดเข้ามาขาย รถของทางนิสสันเองอะครับ มันทับลายกัน เลยมีความคิดที่จะแยกตัวรถที่เป็นรถผู้บริหารเดี่ยวๆ จึงได้นำ Teana เข้ามาสำหรับรถในตระกูล Teana เนี้ยมันเป็นรถที่เป็นรุ่นน้องของเซฟิโลนะครับ ถ้าใครสนใจอยากจะดูประวัติของเซฟิโลดูดังด้านนี้เลยจ้า ความแตกต่างของเซฟิโลกับ Teana ถ้าเราพูดที่ เอ สามสิบเอ็ด ก่อน ตอน เอ สามสิบเอ็ด เนี่ยมันจะเป็นรถสปอร์ตของผู้บริหารนะ แต่พอเป็น เอ สามสิบสอง เอ สามสิบสาม แล้วเนี่ย ทางนิสสันเริ่มปรับปรุงหรือพัฒนามาในแนวของรถผู้บริหารมากขึ้น จนมาถึงตัว Nissan Teana ซึ่งเป็นรถผู้บริหารอย่างชัดเจนครับสำหรับคำว่า Teana ภาษา Native American หรือว่าภาษาพื้นเมืองของชาวอเมริกัน มันแปลว่ารุ่งอรุณ ซึ่งมันก็จะไปพ้องความหมายกับซันนี่และรถในตระกูลนิสสันอีกหลาย ๆ รุ่นครับ รถที่เอามารีวิวในวันนี้มันอยู่ภายใต้โครงการ L สี่สิบสอง S ตัวชื่อรหัส J สามสิบสอง แต่ชื่ออย่างเป็นทางการที่ในท้องตลาดทั่วไปรู้จักก็คือ Nissan Teana สองห้าศูนย์ เอ็กซ์ วี วี หก Sunroof Navy ครับ และรถคันนี้เป็นรถในปี สองพันสิบสอง โฉมสุดท้ายก่อนที่จะเป็น Minor Change มาดูใต้ฝากระโปรงกันมีอะไรบ้าง แถวบริเวณคานหน้าจะมี label อยู่ สอง ตัวครับ หนึ่ง สอง ที่ฝากระโปรงมีอยู่ สาม ตัว หนึ่ง สอง และ สาม เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์เบนซินแบบวางหน้าขับ สอง ขับหน้า ขนาด สองจุดห้า ลิตร รหัส VQ ยี่สิบห้า DE วี หก Double Overhead Camshaft ยี่สิบสี่ วาล์ว หนึ่งร้อยแปดสิบสอง แรงม้า ส่วนเกียร์จะเป็นเกียร์ Tiptronic ซี วี ที หก สปีดครับ มาฟังเสียงเครื่องยนต์กัน ศูนย์ถึงร้อยอยู่ที่ เก้าจุดหก วินาที top speed สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ในบ้านเราเท่าที่ผมเคยคุยกับคนที่รู้จัก มันวิ่งได้ถึง สองร้อยสิบ ครับ วงเลี้ยวมีขนาด ห้าจุดสาม เมตร ช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบ MacPherson Strut ด้านหลังเป็น multi-link ระบบเบรกเป็นดิสเบรกทั้ง สี่ ล้อ พ่วงด้วย เอ บี เอส ที ซี เอส บี เอ แล้ว อี บี ดี ยางเดิมติดรถมีขนาด สองหนึ่งห้า ห้าห้า สิบเจ็ด ซุ้มล้อตามสเปคจากโรงงานให้ใส่ได้ตั้งแต่ สองศูนย์ห้า จนถึง สองหนึ่งห้า ครับ สำหรับคันนี้ ตอนนี้เอาไปใส่ยาง สองสี่ห้า สามห้า ยี่สิบ โดยส่วนตัวผมว่ามันเกินการใช้งานไปนิดนึงครับ แต่หล่อ จุดต่ำสุดของตัวรถหรือว่า ground clearance จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า มิลลิเมตร น้ำหนักรถมันจะมีขนาด หนึ่งจุดห้า ตันครับ หลังคาสามารถรับน้ำหนักได้ถึงจุดละ เจ็ดสิบห้า กิโลกรัม body style จะเป็นแบบซีดาน โครงสร้างตัวรถจะเป็นแบบ unibody หรือว่า monocoque ส่วนแพลตฟอร์มจะใช้แพลตฟอร์มของ Nissan D Platform ครับ ถังน้ำมันมีขนาด เจ็ดสิบ ลิตร ตามสเปคมันให้เติม เก้าสิบห้า ได้ครับ และมันสามารถใช้ อี ยี่สิบ ได้ด้วย มาชมภายในกัน กุญแจจะเป็นรูปเมล็ดข้าวนะครับ ที่เขาเรียกกันกระจกทุกบานจะต้องมีโลโก้นิสสัน คันนี้ไม่เคยเปลี่ยนกระจกเลยครับ ประตูฝั่งที่นั่งด้านคนขับ ไฟ welcome light มีเฉพาะคู่หน้านะครับ สวิตช์ควบคุมกระจกมองข้างซ้ายขวา พับกระจก central lock ล็อกกระจก สวิตช์ควบคุมกระจกทั้ง สี่ บาน เป็น auto หนึ่ง บาน เบาะ memory ได้ สอง ตำแหน่ง ช่องใส่เอกสารมีขนาดเล็ก ไม่สามารถใส่แก้วน้ำได้เลย แผงประตูด้านบนจะเป็นวัสดุแบบ soft touch ตรงกลางจะเป็นหนังครับ พักแขนนี่ก็จะเป็นหนัง ตกแต่งด้วยลายไม้ก็แอบมีแบบสีเมเลเนียมนิดหน่อยนะ แต่ โอเคครับ ด้านล่างจะเป็นพลาสติกอัดขึ้นรูปปกติ ส่วนตัวผมมองว่าลงตัวครับ ดูสวยงามหรูหราดี เลเบลตรงเสา B ครับ เบาะที่นั่งคนขับเป็นแบบไฟฟ้าปรับได้ แปด ทิศทาง และมีหนุนหลังให้ด้วยครับ ที่หนุนเบาะอยู่ตรงนี้ครับ มีที่พักเท้ามาให้ เบรกมือเป็นแบบแป้นเหยียบครับ ที่เปิดฝากระโปรงหน้า จากซ้ายไปขวาที่เปิดฝาถังน้ำมัน ที่เปิดฝากระโปรงท้าย ม่านไฟฟ้าด้านหลัง วี ดี ซี off ไฟตัดหมอก และก็ ระบบนำทางครับเนวี่ ด้านบนมันคืออะไรอ่ะ หลายๆคนคงงง นี่ครับ เขาใช้แบบนี้ มันคือที่เสียบกุญแจ Push Start ด้านบนเป็นช่องแอร์ครับ ฟังก์ชันการใช้งานด้านบนจะเป็น Info ครับ กดแล้วมันก็จะเลื่อนเปลี่ยนไปนะครับ ตามหน้าจอ สำหรับด้านล่างเป็นตัว Enter หรือเป็นปุ่มเลือก พวงมาลัยกับผมเนี่ย feeling ในการจับผมชอบมากครับ เหมือนจะเล็กไปนิดแต่ไม่กำลังดีเลย ใช้งานและมั่นใจครับเวลาในการขับ ข้อเสียของพวงมาลัยนิสสันโดยเฉพาะคันสีขาวนะครับ J สามสิบสอง พวงมาลัยลอกครับ เป็นขี้กากลอกง่ายมาก ทางด้านซ้ายมือจะเป็นเกี่ยวกับระบบ multifunction แล้วก็ควบคุมที่หน้าจอหลักครับ ทางด้านขวามือคือระบบ Cruise Control ก้านที่ปัดน้ำฝนจะอยู่ทางด้านซ้าย มันปรับได้ถึง เจ็ด ระดับเลยครับ ก้านสัญญาณไฟเลี้ยวและที่เปิดไฟหน้าจะอยู่ทางด้านขวา ไฟหน้าเป็นแบบอัตโนมัติด้วยครับ พวงมาลัยสามารถปรับได้ สี่ ทิศทาง เฮ้ยไม่ใช่ รถเกือบล้านเจ็ดปรับได้แค่ สอง ทิศทางเองอะขึ้นกับลง งกไปป่ะ เรือนไมล์แบ่งออกได้เป็น สาม หน้าจอหลักๆครับ วัดรอบตรงกลางคือความเร็ว ไมล์ความเร็วได้ถึง สองร้อยหกสิบ เลยนะคันนี้ ส่วนทางด้านขวามือสุด น้ำมัน ตำแหน่งเกียร์ trip A trip B ด้านล่างสุดจะเป็นอุณหภูมิครับ แดชบอร์ดโดยรวมเรียบหรูดูดีมีสไตล์ ปกติผมเป็นคนไม่ชอบรถลายไม้นะครับ แต่ลายไม้รถคันนี้บอกเลยว่าสวยมาก เห็นแล้วเนาะอยากให้ค่ายเจ้าตลาดบางค่ายไม่เห็นจังเลยเวลาออกแบบภายในอ่ะมันต้องออกแบบยังไงอ่ะ ช่องแอร์เป็นแบบมาตรฐาน สี่ ช่องครับ ตัวคอนโซล ข้างในเนี่ยจะเป็นแบบพลาสติกอัดขึ้นรูปนะ แต่บริเวณที่ถูกสัมผัสบ่อยๆ ตรงนี้จะเป็น soft touch การออกแบบแบบนี้ผมมองว่ามันเป็นในเรื่องของการลดต้นทุน หน้าจอหลักมีขนาดประมาณ หกจุดห้า นิ้ว ฟังก์ชันการใช้งานก็ตามนี้เลยครับ และตรงกลางเนี่ยจะเป็นลักษณะเหมือนจอยสติ๊กด้วย คุณสามารถหมุนได้ สวิตช์ไฟฉุกเฉินอยู่ทางด้านข้าง อยู่ในตำแหน่งที่ดีครับ วิทยุกับระบบแอร์อยู่ในชุด control เดียวกัน มันสามารถใส่แผ่นซีดีได้ หก แผ่นครับ ด้านล่างระบบแอร์จะเป็นแบบ Dual Control สามารถควบคุมอุณหภูมิแยกซ้ายกับขวาได้ โหมดการใช้งานก็ดูง่ายๆไม่ซับซ้อน อากาศภายนอก ภายใน โหมดการใช้งานจะใช้งานร่วมกับหน้าจอหลักนะ สวิตช์แอร์คอมเพรสเซอร์ไล่ฝ้าด้านหลัง ไล่ฝ้าด้านหน้า ด้านล่างจะเป็นลายไม้และเป็นช่องใส่ของครับ ตรงนี้ผมมองว่ามันเสียประโยชน์ไปนิดนึง เราสามารถเอาโทรศัพท์ไปวางได้ก็จริง แต่ถ้ามันเป็นเก๊ะเก็บของน่าจะดีกว่านี้ครับ ที่จุดบุหรี่กับที่เขี่ยบุหรี่จะอยู่ตรงนี้ครับ เกียร์จะเป็นระบบเกียร์ Triptronic ซี วี ที หก Speed บูสต์คันเกียร์ในตำนานที่หักจะหักตรงนี้ครับ อาการก็คือว่าคุณเลื่อนเกียร์ไปแล้ว แต่รถไม่เคลื่อนที่เลย วิธีการซ่อมแซมก็ใช้ cable tie รัดเท่านั้น แต่ว่าต้องรื้อลองหาคลิปดูนะ มีหลาย ๆ คนทำคลิปไว้อยู่ คันนี้สามารถจอดแปะได้เพราะว่ามี shift lock ให้ด้วยครับสำหรับเกียร์ ซี วี ที จุดเด่นของมันก็คือความนิ่มนวลเวลาเปลี่ยนถ่ายส่งกำลังครับ แต่ว่าถ้าเราไปขับแบบเร่งๆ หรือต้องการกระทืบแรงๆเนี่ย ผมมองว่ามันไม่ตอบโจทย์ หลายๆ คนที่บอกว่าเกียร์ ซี วี ที ไม่ค่อยดี เพราะว่าใช้งานผิดประเภท ที่วางแก้วมีมาให้สองช่องครับ มันใส่แก้วเยติได้ แก้วขนาด สามสิบ สามสิบสอง ออนซ์ใส่ได้เลยนะ สบายๆ แต่มันไม่สามารถใส่พร้อมกันทีเดียวสองใบได้ครับ เพราะติดด้านบน ที่พักแขนหุ้มด้วยหนังครับ ความรู้สึกในการเท้าเนี่ยดีมาก นุ่มไม่ลื่น อยู่ในตำแหน่งที่ดีครับ ใช้งานได้ดีเลย ข้างใต้เป็นเก๊ะเก็บของมีสองชั้นครับ ชั้นบนเอาไว้ใส่โทรศัพท์ ด้านล่างเอาไว้เก็บของ มีขนาดใหญ่พอสมควรเลย แอร์แบ็กมีทั้งหมด หก ลูกครับ คู่หน้า สอง ที่เบาะสอง ม่านด้านข้าง สอง เก๊ะใส่ของมีขนาดใหญ่มันลึกมากครับ คู่มือครบเลยครับ คงสงสัยว่าตัวนี้มีไว้ทำอะไร นี่ครับ เขาไปใช้แบบนี้ สายคนใช้วอจะรู้ดี กระจกมองหลังเป็นแบบตัดแสงอัตโนมัติ และตัว สองจุดห้า จะมีตัวเข็มทิศดิจิตอลมาให้ด้วยครับ Nissan J สามสอง มีแต่ไฟสองห้องโดยสารมาให้เท่านั้นนะครับ ไม่มีไฟส่องแผนที่มาให้ ช่องเก็บแว่น อันนี้เอาไว้เก็บพระเครื่องนะ ใส่ได้แค่อันเดียวครับ มีมูลลูปมาให้ด้วย เพิ่มทัศนวิสัยในห้องโดยสาร และก็มันปรับได้สองฟังก์ชันครับ แบบเป็นแก๊ปยกหลังก็ได้ ม่านบังแดด เป็นวัสดุตัวเดียวกับหลังคารถครับใช้งานนานๆถ้ามือเปื้อนจับแล้วสกปรกนะ ด้านหลัง จะมีกระจกสองหน้ามาให้ด้วยเปิดแล้วจะมีไฟให้อีก ใช้งานนานๆพวกนี้หักครับ เบาะนั่งสบายครับขับทางไกลไม่เหนื่อยไม่เมื่อยผมมองว่าตัวเบาะเนี่ยออกแบบได้ดีทีเดียวคนตัวใหญ่ก็นั่งได้ ตัววัสดุจะเป็นหนังครับแต่ว่าเป็นหนังสองชนิด ตรงที่สัมผัสกับร่างกายเราจะเป็นหนังรูและด้านข้างจะเป็นหนังเรียบ ข้อดีของหนังรูก็คือมันจะทำให้เวลานั่งแล้วเราไม่ร้อนจนเกินไปครับเพราะว่าหนังมันระบายอากาศได้ หัวหมอน อยู่ในตำแหน่งที่ดีครับมันสามารถปรับความสูงได้ห้าระดับแต่ปรับเอนมารับกับศีรษะเราด้านหน้าไม่ได้นะ ตำแหน่งลงตัวครับดีชอบเบาะที่นั่งด้านข้างคนขับความรู้สึกส่วนตัว มันนั่งดีอะเบาะที่นั่งคนขับครับเพราะไม่ต้องขับนั่งสบายนั่งนุ่ม ตัวเบาะเป็นเบาะไฟฟ้าปรับได้สี่ทิศทางไม่สามารถปรับยกขึ้นลงได้ เลกรูมมีขนาดหนึ่งกำปั้นกับอีกสองนิ้ว พื้นที่วางเท้าต้องบอกเลยว่าสุดๆครับ ผมเหยียดขาได้แบบนี้เลยอะ เฮดรูม มีขนาดถึงสองกำปั้นอันนี้ถือว่าโล่งโปร่งมาก ประตูมีขนาดกว้างครับเข้าออกสบายทุกที่นั่งทุกตำแหน่งเลย ต้องบอกว่า J สามสิบสอง ทำการบ้านมาดีครับจากตัวรุ่นพี่ J สามสิบเอ็ด ศีรษะเวลาขึ้นลง ไม่โขกกับเสาซีครับ ตามชื่อสมญานามเลยครับเบาะดูดวิญญาณนั่งโคตรดีอ่ะต้องบอกเลยว่า J สามสิบสอง นี่ทำการบ้านมาเยอะมากนะครับในเรื่องเบาะแถวสองมันนั่งดีกว่ารถในกลุ่มเดียวกันในตอนยุคนั้นเลยครับเบาะแถวสองผมว่าคันนี้กินขาดความรู้สึกในการนั่งนิ่มนวลนั่งแล้วเหมือนนั่งโซฟาอยู่ที่บ้านตำแหน่งขาตำแหน่งตัวเบาะความกว้างกำลังดี พนักพิงหลังอยู่ในองศาที่ดี legroom มีกำปั้นกับอีกสามนิ้ว พื้นที่วางเท้า ทำได้ดีมากครับสำหรับผมผมมองว่ามันโอเคแล้วนะแต่ถ้าได้มากกว่านี้อีกสัก สองจุดห้า เซนผมมองว่าดีกว่านี้เยอะ Headroom มีอยู่หนึ่งกำปั้นครับอันนี้ก็ทำการบ้านแก้ไขปัญหาจาก Gen หนึ่งมาพอสมควรตัว J สามสิบเอ็ด นะ ไม่ออกไปนอกตัวกระจกและเพราะฉะนั้นไม่ร้อนฉัดชาอันนี้ดีงามพระรามแปดครับนั่งสบายมากขนาดนั่งรีวิวเองเนี่ยผมยังอยากจะหลับเลยอะอากาศก็ดี หัวหมอนของตำแหน่งคนที่สามมาคนที่สี่ อันนี้ก็ดีงามอีกเช่นกันครับมันปรับได้สามระดับ รับกับสรีระพอดีนั่งทางไกลยาวๆอย่างเงี้ยนั่งหลับได้สบายเลยครับ ที่พักแขน มีขนาดใหญ่ครับ เท้าสบายเลย ตำแหน่งดีหมดเป๊ะครับอันนี้สุดยอด ด้านในมีช่องวางแก้วมาให้ด้วย มันไม่สามารถใส่แก้วเยติได้นะครับ เท่าที่ดูมันสามารถใส่แก้วขนาด ยี่สิบสอง ออนซ์ได้ หรือขวดน้ำขนาด ห้าร้อย ซีซีเท่านั้นครับ ด้านหลังที่พักแขน มันจะมีช่องให้เราเปิดไปที่ห้องเก็บสัมภาระได้ครับ นี่ เอาไว้เวลาเดินทางไม่จำเป็นต้องจอดรถ สามารถเปิดหยิบของได้เลย ตำแหน่งเบาะคนที่ห้า นั่งได้ดีครับ ทั้งตัวเบาะแล้วก็พนักพิงถือว่าทำได้ดีเลย มีหัวหมอนมาให้ด้วย มันสามารถปรับได้แค่หนึ่งตำแหน่งเท่านั้น แต่หัวหมอนเนี่ย ไม่ตอบโจทย์ครับ เวลาที่เรานั่งพิงหัวหมอน หลังมันจะตุงครับ มันจะโดนตัวเบาะเนี่ยดัน พื้นที่วางเท้า มีพื้นที่วางเท้าเป็นของตัวเองครับ ผมใส่รองเท้าขนาดเบอร์ สี่สิบสอง เนี่ย พอดีเลย แต่เวลาในการนั่งมันจะกดท้องครับ ถ้าคนที่มีหน้าท้องใหญ่ๆเนี่ย อาจจะไม่เหมาะ ควรจะต้องแชร์พื้นที่ที่วางเท้ากับคนที่สามกับคนที่สี่ จะนั่งได้ดีขึ้น ตำแหน่งการนั่งของเบาะที่ห้าเนี่ย ผมมองว่าเป็นเด็กน่าจะเหมาะสมกว่าครับ Safety Belt ที่เบาะแถวสองมีทั้งสามจุดครับ และอยากให้ดูในเรื่องของรายละเอียดครับ ที่เก็บสาย belt หลายๆคนเวลานั่งแล้วจะมีทิ่มดัก คันนี้ไม่มีเขาออกแบบไว้ รองรับพอดีเลย มือจับ J32 จะให้มาแค่สามจุดเท่านั้นนะครับ ตรงที่นั่งด้านคนขับไม่มี ที่เบาะแถวสองจะให้ไฟส่องแผนที่หรือไฟอ่านหนังสือมาให้ทางด้านข้างครับ ตรงกลางนี้จะไม่มีให้ ด้านหลังคอนโซลกลางจะมีช่องแอร์ของเบาะแถวสองมาให้ด้วย และข้างล่างจะเป็นที่เขี่ยบุหรี่ เสียดายมันขาดไปนิดนึงครับ มันขาดช่อง ดี ซี Outlet ถ้ามีสักอันหนึ่งจะแจ่มมาก ช่องใส่เอกสาร มีมาให้สองช่องครับ ห้องเก็บสัมภาระสามารถเข้าได้สองวิธีครับ วิธีที่หนึ่งจากที่รีโมท วิธีที่สองสวิตช์ที่ห้องโดยสาร บางคนอาจจะไม่รู้นะครับ เวลาไปใช้รถคนอื่น เปิดและระมัดระวังด้วย และอย่างหนึ่งตัวนี้มันจะเป็นแบบแม่เหล็กนะ อย่างคันนี้ ก็ค่อยๆเปิดเบาๆ คันนี้เปิดแรงไม่ได้ครับ พื้นที่ห้องเก็บสัมภาระมีขนาด ห้าร้อยหก ลิตร มันจะเยอะไปไหนฟ้า เยอะมากอะ ดูดิ แต่มันวางกระเป๋าแนวตั้งไม่ได้นะ ขาดไปนิดเดียวจริงๆ นานมากแล้วครับ ที่ไม่ได้มุดฝากระโปรงได้สบายๆแบบนี้ เนื่องจากว่ามันเป็นรถที่หน้ายาวท้ายสั้น ทำให้ทางเข้าห้องเก็บสัมภาระเนี่ยแคบอยู่พอสมควร แต่ด้านในลึกมากนะ ขนาด ห้าร้อยหก ลิตรเนี่ย กระเป๋าหนึ่งใบ และมีไซส์สัมภาระขนาดผมเนี่ยเข้าได้อีกสองคนเลยนะ มันกว้างมากอะ จะกว้างไปไหนเนี่ย ถ้าวางกระเป๋าตะแคง ยังได้พื้นที่เข้ามาอีกครับ เยอะแยะเลยอ่ะ เหลือๆครับคันนี้สำหรับขนของไฟสองห้องโดยสารจะอยู่ตรงนี้ครับ ถือว่าเป็นรถรุ่นหนึ่งที่เก็บรายละเอียดได้ดีนะครับ เขาทำช่องไว้เผื่อสำหรับใส่ลำโพงเพิ่มให้ด้วย เปิดด้านบนแล้วไขน็อตออกไป ตรงนี้จะเป็นช่องเสียบลำโพงได้เลย สุดยอด ไม่ต้องไปรื้อไม่ต้องไปนั่งเจาะ เข้าง่ายออกง่ายโคตรดี ที่เก็บยางอะไหล่กับเครื่องมือจะอยู่ข้างใต้ครับ นี่ แม่แรง ด้านล่างจะเป็นยางอะไหล่ยางอะไหล่เป็นแบบล้อกระทะนะคันนี้ชายน้ำยังดีอยู่เลยครับไม่มีผุเลย ข้อดีข้อที่หนึ่งราคามือสองครับถ้าเทียบกับรถในกลุ่มเดียวกันปีเดียวกันกับค่ายเจ้าตลาดผมบอกว่าตัวนี้ ได้ในเรื่องของราคาและได้ในเรื่องของออปชันด้วย ข้อที่สองความกว้างของห้องโดยสารครับถ้าเทียบกับ Toyota กับ Honda ตัว Nissan จะอยู่ตรงกลางพอดี ในขนาดของตัวรถแต่ห้องโดยสาร Nissan จะกว้างขวางเป็นระดับหนึ่งครับ ข้อที่สามช่วงล่างและการเกาะถนนเอาเป็นว่าผมชอบกว่าค่ายเจ้าตลาดในยุคเดียวกัน มันทำออกมาเอาไว้เพื่อไปขายยุโรปครับข้อที่สี่เบาะแถวสองครับ มันเป็นรถที่เบาะแถวสองกว้างขวางนั่งสบายมากที่สุดในรถกลุ่มเดียวกันสำหรับผมมันมีชื่อเล่นว่าเบาะดูดวิญญาณใครนั่งเบาะหลังมีหลับทุกราย ข้อที่ห้ารูปโฉมของมันเองต้องบอกอย่างนี้นะครับใครเห็นต่างคอมเมนต์มาได้นะนิสสันเป็นรถที่แปลกอยู่อย่างหนึ่งครับมันจะสวยรุ่นเว้นรุ่น ตัว J สามสิบเอ็ด เนี่ยไม่สวยเท่าไหร่แต่ J สามสิบสอง นี่สวยครับและพอเป็น L สามสิบสาม ผมมองว่ามันไม่สวยโฉมนี้สวยกว่าเพราะฉะนั้นโฉมนี้จะได้รับความนิยมมากกว่าครับ หก ค่าดูแลรักษาค่าซ่อมบำรุงไม่ได้แพงอย่างที่คิดถึงแม้ว่ามันจะเป็นรถ วี หก ก็ตามถ้าคุณทำการบ้านดีๆครับหาข้อมูลเยอะๆหาอู่ที่ไว้ใจได้ หาอะไรในคลับคันนี้ใช้ได้ชิวๆครับ ข้อเสียข้อที่หนึ่งอัตราการกินน้ำมันครับ เครื่อง VQ ยี่สิบห้า DE หลายคนบ่นว่ามันกินน้ำมันดุมาก สอง ตัวคอนโซลหน้าแตกง่ายมากครับเป็นทุกคันขึ้นอยู่กับระยะเวลา ข้อที่สามศูนย์บริการพึ่งพาได้ยากครับ อาจจะไม่จบ ซ่อมอู่เฉพาะทางจบกว่าอันนี้เป็นเรื่องจริงที่ต้องทำใจ <laughs> ข้อที่สี่ตีนต้นมันอืดครับเนื่องจากว่ารถมันมีขนาดหนักแต่ว่าถ้าเกินหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปแล้วเนี่ย ใครอย่าได้มาย้ำโดยเด็ดขาด ข้อที่ห้าที่เก็บของตรงที่นั่งด้านข้างคนขับชอบหลุดและอีกอย่างหนึ่งพวงมาลัยชอบลอกครับโดยเฉพาะสีขาวอาการประจำรุ่นของ J สามสอง นะครับ หนึ่ง บูชคันเกียร์แตกเป็นทุกคันขึ้นอยู่กับว่าจะเมื่อไหร่วิธีการซ่อมไม่ยากครับใช้เงินแค่ไม่กี่สิบบาทก็สามารถซ่อมได้แล้วและซ่อมเองได้ด้วย ข้อที่ สอง เกียร์ ซี วี ที กระตุก ไม่ได้เป็นทุกคันนะครับ แต่ ผมมองว่ามันเกิดจากการใช้งานการดูแลรักษาซะเป็นส่วนใหญ่ อีกอย่างหนึ่งที่ข้อมูลหลาย ๆ จุดอาจจะคลาดเคลื่อน เท่าที่ผมมีข้อมูลก็คือตัวเครื่อง สองจุดศูนย์ และตัวเครื่อง สองจุดห้า เนี้ย มันใช้เกียร์ตัวเดียวกันครับ ข้อที่ สาม เกี่ยวกับเรื่องเกียร์วืด เพราะว่าน้ำมันเกียร์เดือด ตัวในโฉมเนี้ยมันจะไม่มีตัวออยเกียร์ติดตั้งมาให้นะครับ แต่ว่าตัวหลังจากปี สองพันสิบสอง ไปแล้วเนี่ยมันจะมีออยเกียร์ติดตั้งมาให้ โดยส่วนตัวผมแนะนำให้ไปติด แต่ให้เลือกติดกับอู่เฉพาะทางหรือว่าอู่ที่ไว้ใจได้ เพราะ ติดใหญ่เกินไปหรือว่าเล็กเกินไปก็ไม่ได้มีผลดีครับ ข้อที่ สี่ ช็อคอัพหลังอายุการใช้งานมันต่ำกว่าค่ายอื่นครับ ข้อที่ ห้า กรอบช่องม่านหลัง บวมผิดรูป มันเกิดจากความชื้นครับแล้วมันไปบวมแล้วมันปิดทำให้ม่านไม่สามารถใช้งานได้ ข้อที่ หก ไฟจอเรือนไมล์ค่อนข้างขาดง่ายและขาดบ่อยครับ เจ็ด คอน้ำหม้อน้ำเป็นพลาสติก อันนี้ก็กรอบแตกง่ายเช่นเดียวกัน มีหลาย ๆ คนในคลับเอาไปเปลี่ยนเป็นท่อหรือคอสแตนเลสครับ ข้อที่ แปด คลัตช์คอมแอร์เสียเสื่อมสภาพ เป็นทุกคันขึ้นอยู่กับระยะเวลาเท่านั้น อัตราสิ้นเปลืองในเมือง สี่ถึงหก กิโลลิตร นอกเมือง สิบสองถึงสิบสาม กิโลลิตร โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ แปดถึงสิบ กิโลลิตรครับ คู่เปรียบตัวที่ หนึ่ง Toyota Camry ตัวที่ สอง Honda Accord และตัวที่ สาม Chevrolet Cruze ครับ ราคามือหนึ่ง ตัวนี้มันจะมีเครื่องอยู่ สอง รุ่นครับ ก็คือเครื่องตัว สองจุดศูนย์ กับ สองจุดห้า ราคามือหนึ่งณตอนนั้นมันจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งสอง จนถึง หนึ่งจุดหกห้า ล้าน สำหรับราคามือสองในปัจจุบันมันจะอยู่ที่ประมาณ สองจุดแปด แสนจนถึง สี่จุดหนึ่ง แสนครับ กับ Teana J สามสิบสอง ผมมองแบบนี้ครับ ถ้าชอบความนุ่มนวลกับช่วงล่างแน่นหนึบ จัดคันนี้ได้เลยครับ แต่ถ้ามองหาในเรื่องของความสปอร์ตกับความประหยัด ผมให้มองไปหาเจ้าตลาดอีก สอง คันนะ อีก สอง ค่าย ถ้าผมจะเล่นเองกับคันนี้ผมจะเล่นยังไงบ้าง อย่างแรกๆ ผมชอบรถเครื่องใหญ่ครับ ผมชอบตัว สองจุดห้า ผมว่าตัว สองจุดห้า มีภาษีดีกว่า ไม่จุกจิกด้วย อีกอย่างหนึ่งผมจะเลือกตัวที่เป็น minor change หลังจากปี สองพันสิบสอง ไปแล้วครับ เพราะว่าตัวนี้มันได้รับการแก้ปัญหาจากตัวโฉมแรกมาในเรื่องของออยเกียร์แล้วทำให้สบายใจเกี่ยวกับเรื่องเกียร์เพิ่มขึ้นไปอีกระดับหนึ่งกับตัว สองจุดห้า สำหรับใครที่กลัวในเรื่องของอัตราการสิ้นเปลือง ก็จับดมแก๊สครับ หรือก็เอาไป reflash ให้ใช้ อี แปดสิบห้า ได้ คุณก็จะได้ความประหยัดในส่วนต่างของค่าเชื้อเพลิงขึ้นมา ถ้าคุณรักรถเราคือเพื่อนกัน สวัสดีครับ กับ Nissan J สามสิบสอง ส่วนตัวผมว่ามันคุ้มค่าครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ ก็ดี สองจุดห้า ก็ดี ภายในเนี่ย ใกล้เคียงกันเด๊ะๆเลยอ่ะนะครับต่างกันแค่เท่าที่ผมจำได้ก็คือตรงแผนที่เท่านั้นเอง ที่ สองจุดศูนย์ ไม่มีแผนที่มาให้ การใช้งานได้ดีครับ เป็นรถที่ช่วงล่างแน่นนะครับ นุ่ม หนึบ ใกล้เคียงรถยุโรปมากเลย เอาเป็นว่าในกลุ่มนี้ในปีนั้นน่ะ ถ้าช่วงล่างผมชอบรุ่นนี้มากสุด ผมมองว่าดี ทัศนวิสัยในการขับขี่ ครับเสา A นะครับ เสา B เสา C ตัวเสา C อ่ะอาจจะดูใหญ่หน่อย แต่ว่าเขาจะมีกระจกช่วย คล้ายๆ ลักษณะกระจกหูช้าง ตรงที่เสา C มันก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งครับทำให้ในการขับขี่จริงๆแล้วเนี่ย ไม่ได้ดูว่าจะมีมุมอับมากแต่อย่างใด อีกอย่างหนึ่งที่ผมไม่ชอบ ก็คือในเรื่องของแอร์ผมว่าแอร์เนี่ยยังเย็นน้อยไปนิดนึง ถ้าเทียบกับรถญี่ปุ่นค่ายอื่น แต่ไม่ได้เยอะมากนะ ใช้งานในบ้านเราก็ใช้งานได้ดี แต่มันมีความรู้สึกเหมือนกับว่ามันตอบสนองช้ามันเย็นช้า เท่านั้นเองครับ นอกเหนือจากนั้นผมมองว่าใช้งานได้หมด ใครที่อยากได้รถหรู ราคาไม่แรงมาก ค่า service ต่ำ ผมมองว่าคันนี้คือคำตอบครับ